สวัสดีจ้า ครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยพามากินบ่ แม่ยินแม่พามาเฮ็ดเบิ่งจักหน่อยจ้า
สิพาไปกินตำ
อุ้ย พุ่นน่ะ ว่าระบางแสงตัวแม่ยินน่ะ เห็นแสงยิงเงินเด่น
แม่มาหมักเอง
เป็นปิ้งไก่จ้า สูตรขายได้ที่แม่มักขาย เสียบไม้ปิ้งนิดหน่อยขายเนาะ
วิธีมันก็ง่ายๆนะจ้ะ เดี๋ยวสิบอก
เดี๋ยวสิบอกติแม่เฮ็ด
ตำฮากผักชีจักสองฮากนะจ้ะ สองฮากสามฮาก กระเทียมจักสี่บิ่งก็ได้ แม่ก็ตำใส่กันกับพริกไทยดำจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลปึก น้ำตาลปี๊บเฮาล่ะจ้า น้ำตาลทราย คนๆเข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำซอส ผงชูรส รสดีเฮาล่ะจ้า ลงไปเลย ซีอิ๊วขาว
เอาบ่ได้ตำ ซีอิ๊วดำ บ่แม่เฮ็ด บ่ได้ตำพริกไทยใส่บ่ คือว่าอธิบาย
ตำ ตำใส่กับอันกระเทียมนี่ลูก กับพริกไทยดำ
สีงามนะ
กับฮากผักชีล่ะจ้า อู้ หอมแท้เด้นี่
ตัวสิมันนี่จ้า ก็หมักไว้ประมาณ 30 นาทีจ้ะ บ่น้อยกว่า 30 นาที ว่าโดนกว่านั้นก็ได้
ผู้ใดเฮ็ดยามมื้อเช้าไว้ แต่ปิ้งยามมื้อแลงแฮ่งดีคักจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้เลย แม่ใส่ถังน้ำแข็งไว้เลย ตั้งแต่มื้อเช้านี่
แต่ว่าปิ้งจะมีแม่ได้สียังมื้อนี้มีเฮ็ด
ใส่อยู่จ้ะ ใส่สีอัน
ผสมอาหารเนาะ
แม่น ใส่นิดนึง
สีเหลืองนิดนึง
มันจะงามไหม
งามอีหลีแม่เฮ็ด
แม่น
หอมพุ่นเด้อจ้า นี่เป็นหอมเกียงพริกไทย พวกรากผักชี
ผู้ใดมักแซ่บคักใส่กะทิว่าซั่น เขาจะว่าแต่ว่าแม่บ่อยากกินกะทิ
เนื้อบ่อยากปานใดจ้ากะทิ อุ้ย สุดแล้วจ้าแม่ไปทั่วเรื่องเหนือแท้แม่เฮ็ด
หนาวเฮ้ย
ร้าน
หนาวเด้อมื้อนี้ เมืองหนองฟาง
จ้า นี่ก็สิไปซื้อตำบักหุ่งมากินนำจ้า มื้อนี้มีแต่ปิ้งไก่ซึ่งก็สิบ่แซ่บ
ให้น้องฟางเฝ้าเนาะ
เดี๋ยวก็ฟางเอาเมื่อกี้ จ้าจ้า บายบายแล้ว
น้องฟางเฝ้าหมาเด้อ
จ้า เฮาไปซื้อตำบักหุ่งกันเลยมีบัดทีนี้
ย่างไฟอ่อน
ๆ มาสั่งเป็นตำปูปลาร้าจ้า มื้อนี้แม่ค้าคนเดิมจ้า อุ้ย แล้วก็ใส่พริก ใส่กระเทียมเฮาล่ะจ้า ตำเลยบัดทีนี้ แซ่บๆ เพราะว่าแม่ปิ้งไก่ไว้จ้า เข้ากันพอดี ปิ้งไก่ตำบักหุ่งบ่ได้ขายบ่จ้าปิ้งไก่
บ่ มื้อนี้บ่ได้ขาย
บ่ได้ซื้อคู่กันเลย มะเขือเทศก็มีจ้ะ เป็นมะเขือเทศบ้านเฮาเลย
มะเขือเทศส้ม สุกแล้ว
จ้า ดังแซ่บจ้า ดังส้ม เอาไปเอามะกอกจ้า แนวแซ่บเลยมะกอก ส้มหวานๆจ้า บ่ส้มติดลิ้นมะกอก
สองลูกเลย
จ้า แนวไม่มัก อุ้ย แม่ค้าใจดีจัดเลยจ้า ว่าไม่มัก <laughs> มะกอก ต่อไปก็ใส่บักนาวจ้า มันครบรส ทั้งมะกอกบักนาว ส่วนแม่เพิ่นกับผู้นามาเฮ็ด
เอ้า สวัสดีจ้า ตามบอกเรื่องครีมอยู่ โฆษณาขายครีม
เวลาขายครีมที่มีเฮ็ดมาเป็นงวดที่ว่าคนละหม่องเลย ไปยังเพิ่มบ่แม่เฮ็ด ไปยังเพิ่มอยู่บ่
เขาไปกินกับปิ้งไก่เฮา
โอ้ โอ้ย อย่างในบ่อิ่มเด้ มีเฮ็ด ได้กินก๋วยเตี๋ยวเพิ่มอยู่ เมื่อกี้ก็ใส่น้ำตาลปี๊บจ้า ต่อไปก็ใส่น้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลย สูตรเด็ดๆเฮา ทัพพีหนึ่งพอดีจ้า สูตรทางร้าน นี่จ้า สูตรเด็ดก็คือปูจ้า บัดนี้นี่ปูดอง สีลงไปเลย
หน่อยก็เลย น้อยน้อย
หอมหอมจ้า ต่อไปก็ใส่เส้นบักหุ่งลงไปเลย เรียบร้อยไปก็คลุกเคล้ากันเลยบัดทีนี้ จ้า เอาข้าวปุ้นอีก10 บาทด้วยจ้า
จ้า เสร็จแล้วจ้า โอเค
จ้าบัดสิไปกินกันเลยจ้าบัดทีนี้
สวัสดีจ้าพร้อมกันเลย
สวัสดีจ้ามาจากเยี่ยมกันจ้าบัดที่นี่แซ่บๆมื้อน่ะสีสันอุ้ยเราบ่เห็นแม่ตำผล
เบิ่งย่างไก่แม่ ย่างได้ขนาดนี้บ่ซื้อแล้วจ้า
อุ้ย บ่ซื้อจ้าได้ขนาดนี้เนาะ
แม่น ทั้งแม่อยากแซ่บพร้อมนะ
อุ้ย ตำบักหุ่งก็มาแล้วจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกแม่แกะก่อนยังกินลูก
ส้มตำอุ้ยแม่บ่ได้เอาข้าวปุ้นบ่
อุ้ยลืม
คือสั่งข้าวปุ้นไว้อยู่
<laughs> แม่ลืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เพิ่นก็สิลืมคือกันเด้นี่
น้องเนยย่างออกมาก่อนจ้ามาเบิ่งปิ้งไก่ว่าซั่น
เอาฟัง เป่าติเนย
แม่นอุ้ยข้าวปุ้นเสียดายบ่มีก็บ่เป็นหยังละ
เดี๋ยวอีสิบีให้มันฮ้อนอยู่เด้อลูก
กินตำบักหุ่งก็ได้เอ้าสินี่บ้างสินี่กินนี่
เดี๋ยวสีก็กัน
อู้คุณน่ะใหญ่ๆหมูเลยจ้า
40 บาทด้วยจ้านี่แม่บ่มีปูดองแม่ก็เลยซื้อแม่ก็อยาก
น้องเนยถือโซ่เลยถือข้างมาเลย ออกให้เบิ่งเลยจ้าไม่ไหม้เลยนี่
อู้แม่มีปูดิบอยู่เด้สองสามตัวแม่ไปเอากัน
เอาแม่ไปเอาแม่ไปเอาแม่
บีให้น้องกินกับข้าวก่อนนะ
พาด
นุ่มเลยเด้อจาน
อู้ คุณน่ะ
สีให้น้องก่อนน้องที่สิหิวข้าวแล้ว
แต่หวนเลยสิบ่ได้เลยหนัง
อ่ะลูก
อุ้ยคอยกินได้ฟางเด้อ คอยกินคอยกินฮ้อนฮ้อนเออ อืมอืม อืม มาใจเกมกันจะฮ้อนๆเลยเขา แรงเลยบ่มีด
แม่น
เฮ้ย ฮ้อนฮ้อน มาใจเกมกันจ้าวันที่นี่ยังปิ้งไก่เฮาเลย ปิ้งเองแล้วมันไม่ได้ทายตอนปิ้งไปตอนทายตอนมัด
แม่น แม่ขออันโซ่โหดได้มื้อนี่ เห็นบ่เนย
บ่เห็น จะสู้ให้เอ้า
เอ้า
บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นบ่เห็นมันมีน้ำ
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วไม่น้ำ
<laughs> มันมีน้ำพร้อม
น้ำ
แม่สิแกะก่อน
บ่กล้าแกเบิ่งในกล่องเนาะ แต่หลังกล่องเนาะมี
แม่ขอโซ่โหดได้มื้อนี่ สายโหด
มักซึ่งนี่ได้มักเป็นปูดิบ
เอ้า
โอ้ยนี่จ้าเลย
สาล่างดีๆเด้ มันปัดมือแม่
อุ้ยฮ้อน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  นี่
อุ้ยมันคักแท้เนาะ เอ้ามันตาย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
โซ่หัวมันวะคุณน่ะอุ้ย
กัดแม่
คุณจ้าเสร็จแน่นี่
แจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ
แบบอีนี้
โอ้มันคักแต่เด้นี่
ไป กินไก่ก่อนมาหิวข้าว
นี่แหละ กินอันแซ่บๆมัน จำดองเป๊ะเลย ฟังเบิดหรือยังเนาะ
ผมก็ใส่มือนี่ หอมมะกอกเลยเนี่ย ส้มมะกอกคือดี
มันมีปูดอง จั่งว่าแม่อยาก แม่ซื้อก็ แม่บ่ได้เฮ็ดปูดอง มันบ่หลาย
น่าจะตัดมาเลยนะ ต้นนี้ก่อน
ต้นเพียฟาน
อันนี้จะตำบักหุ่งมันไหม
โอ้ มันกินไหม
ตำบักหุ่ง ตำใส่
ตำใส่หยังเกาะ
ใบมะส้มป่อยบ่ เออ มีนะ
แม่บ่เคยกิน ใบส้มป่อย ตำได้บ่ลูก
อืม
เคยใส่แต่ต้มส้มจ้ะ อู้ กินแล้วเด้อป้าจัน หิวแล้ว
คือจะใส่หมกหุ่งอ่ะ มันเยอะแซ่บๆ
ป๊าด ไก่เฮา สุกอย่างคัก
ครับ
สุกมันก็ออกมาแดงเลยดิทีนี้
ลุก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 มั่งล่ะ
สุกอยู่จ้า แม่ย่างไฟอ่อนๆ
คุณน่ะ หนังไก่จะได้แซ่บ
สีกเลย
มัน คุณ
อ๋อ เธออยากกินตำบักหุ่ง ให้ยืนเนี่ย เพราะว่าอยากกินหลายจ้า
ป้านี่ เริ่มกินอ่างเป็นแล้วจ้า กินโซ่เป็นแล้ว เขาเซาว่าเสาเทียมแล้วนี่ว่าเขาแรง
เขาแรง
ผักบุ้งเขามันนี่ นั่นน่ะ
กินมันๆ นี่จ้า มันแซ่บคัก
เออ เครื่องหนาเนาะ มี
หืม
กล้องขยับได้ด้วยเหรอ
ถึงจะมันปูได้ไหม
ครับ
แซ่บบ่ซุแนวเนาะ
แม่น มักขายเลยมีดแม่ ลาสิซื้ออยู่ว่ามีดแม่ ถ้าว่าเป็นไม้อันถ้าหา
น่าจะ 5 บาทเนาะ
โรงเรียนเจ้าเฮ็ดขายอย่างหลังโรงเรียน ไม่ได้หาง่ายๆ ตัวแซ่บนะ จะมักแซ่บ ซื้อสองไม้ สามไม้ สี่ไม้ อิ่มเนาะ
เฮ็ดใส่กล่องส่งบ่หน่อย
หืม ต้องอยู่เลย ครับ เหลือไม่เยอะ สุดยอดเนาะ
เหลือ
ไก่จ้าแซ่บ เอาหมูแซ่บ
เขาใส่น้ำลูก เอาเขาใส่น้ำ
เก็บผักเสกมานี่เนาะ ผักเสกมาก่อน
เขาใส่น้ำลูก หันมากินอีปูกันมาที่
อุ้ย เขากินเก่งนะแม่สิเบิดล่ะ
เนาะ มันแซ่บ
ตัวหิวเขาเนาะ
ตำหุ่งก็แซ่บอยู่จ้า
กับ
อีปูดอง
ปูดองไม่เยอะ เอาไปแล้วห่อละแม่ หอม ปูดองนั่น ก็ ตัวผู้เลยนะ เห็นปะ ตัวเมีย
ยังบ่เห็น
ตัวเมีย เพราะตัวผู้แม่ว่ามันสิเป็นกระดอกแม่นบ่มีคือบ่แม่น
เอิ้นอ้ายมาไหม
เอาไว้เอา
อ้ายกินไปบางนึงค่ะ
เผ็ดอีหลี ชอบชอบ
กินกับอีปูพอดีเลย ปูดิบ
มันมาจากอะไรคืออะไรมาเกี่ยวกับปูนะ ห่างไกล แซ่บ
แห้งเลยมั้ง เอาก็เขาดูนก็ได้อะ
ต้องกินน้ำจ้า เผ็ดแซ่บ
แซ่บอีหลี
สมพอดี
มันลุงแซ่บผมได้ไหม
โอ้ ไม่น่ามีมะกอก อย่างเนาะ วันนี้คือสมัคร แต่คือบ่ได้เพื่อนเนาะ
น้ำกินแล้วว่ามันจะมัก
ครับ
รสแซ่บเลยบัดนี้
จะมะกอก กินน้ำมันแซ่บ หวานด้วย
อันนี้นะแม่สนใจแซ่บ
ถูกเนาะ ตอนไหนไม่แบบลองเดินมายังไงเนาะ
กินได้ลูก เอาไปให้อ้ายอันเดียวพอ
น่ะ ฟังเปิดก่อนนะ ตอนช่วงนี้ก็
ก่อน
ตอนนี้ตอนที่สองจ้ะ <laughs> กินดีสองแม่ลูกบ่มี มันแซ่บนะมีอยู่ นะ
แต่อกมันสิบ่มันเท่านี้เนาะ อันนี้สิแซ่บเนาะ แม่ว่าหวะ
แล้วอยากกินเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย มัน เอ้ย
มันยังไตอยู่
นี่นะ แซ่บเนาะ มันปูจ้ะ
แซ่บอยู่ปาก
มันแซ่บดี มันปูเนาะ มันปูนี่ตัวผู้กับตัวเมียแม่อีเบิดบ่
มันเบิดนาน มันหนาว
มันปูอะ
เออ มันแซ่บ
นะ คุณนะจ้ะ โอ้ย คุณ เยี่ยมเยี่ยม กินแบ่งครึ่งมันนี่แม่ แม่กินไม่เยอะเลย
เนาะ
ขอบคุณจะแซ่บนี่มาก แซ่บกว่าอีกนะ หิวคักได้เนาะมีละ เอาคำถ่ายเอา
กินเนื้อสอบ
คำถ่ายเอา มาคำถ่ายนู่นนะ
ช่วงท้ายด้วยปู นี่นะ
ฟังกินปูไปแบบฟัง
ฟังบ่กินปูหรอก ฟังกินไก่แหละ
เนาะ
สุดท้ายเลย
จานฟังฟังกินอะไรมา
แต่ว่าแซ่บครับ
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้า ใครมาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เราละจ้า ที่คลิปหน้าจ้า วันนี้จ้า บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย